หญิงสาวคนนี้จำเป็นต้องรักษาความบริสุทธิ์ แต่ดันมาเจอบัณฑิตหนุ่มหน้ามนเจ้าคารม งานนี้จะรอดหรือไม่ หนังเปิดตัวที่น้องเฟยเฟยแวะพักดื่มชาที่ร้านคาเฟ่อเมซอน แต่ดันมาเจอไอ้สองตัวหื่นเข้า ลูกน้องบอกว่า โอ้โหพี่ นางช่างน่ารักขาวอวบน่าก่อคดีติดตัว ไอ้ลูกพี่ก็ถือโอกาสบ่นกูซื้อซาลาเปามาสองลูกใหญ่ แม่งหายไปไหนวะ สงสัยแม่นางคงแอบเอาไปซ่อน นั่นแน่อยู่นี่เอง อยากได้ซาลาเปาเหรอมึง เอาด้ามล่มไปแดกก่อนละกัน พอจบเรื่องเถ้าแก่ก็เตือนบอกให้นางรีบไป เพราะไอ้สองคนนี้เป็นพวกนักเลง เก่งหมาหมู่ แล้วมันก็จริงอย่างที่เถ้าแก่พูด ตอนแรกหัวหน้ามันก็ไม่ใส่ใจอยากเล่นไพ่ต่อ กระทั่งลูกน้องบอกว่านางขาวสวยโอโมโอ้โหใหญ่จัง หัวหน้าจึงเลิกเล่นรีบวิ่งมาดูให้เห็นกับตา จนได้เจอฟาฟาพี่สาวของเฟยเฟย หัวหน้าถามว่าเจ้าจะรับผิดชอบยังไง น้องสาวเจ้าทำร้ายลูกน้องข้านางก็ตอบยินดีรับผิดชอบทุกกรณี ให้เคมทั้งต้นทั้งดอก แต่ 5-1 ก็ไม่ไหวนะ เอาเป็นว่าให้น้องสาวอีก4คนมาร่วมสนุกด้วยก็แล้วกัน แต่หลังจากแยกคู่ได้ไม่นานจากสาวสวยก็กลายเป็นซากศพทำเอาพวกมันแตกกระเจิง ซึ่งหัวหน้าเองก็เดินดีด้วย มาสนุกกับป้าไหมจ๊ะพ่อหนุ่ม งานนี้ก็วิ่งเพ่นป่าลาบ สองสาวคุยกันว่าเรื่องนี้ห้ามไม่ให้พี่ใหญ่รู้เด็ดขาดนะ ไม่เช่นนั้นมีหวังบ่นตาย ทางด้านของซูซูได้มาที่ศาลเจ้า ถามหญิงแก่ว่าทำไมที่นี่มีแต่ผู้หญิงมาทำบุญ จนได้รู้ว่าศาลเทพมู่ตงเป็นเทพแห่งการให้ ให้ลูกให้ผัวรักให้ผัวหลง สาวๆเลยพากันมากราบไหว้ เยอะเป็นพิเศษทว่าระหว่างที่ซูซูกำลังมองอย่างเสน่หา ก็พบกับบางสิ่งที่ผิดปกติจนสะดุ้ง เมื่อนางออกมาภายนอกก็ถูกนักพจน์คนหนึ่งเข้ามาทักทาย แต่นางก็รีบชิ่งบอกมีนัดกับเพื่อนต้องรีบไปพารากอน แต่นักพจน์ก็มาขวางเอาไว้ที่สยามสแควร์ เตือนว่าสิ่งที่นางทำนั้นมันผิด นางก็ถามว่าผิดตรงไหนสาวๆมากราบไหว้ที่นี่เยอะจะตาย นักพจน์ก็ตอบว่าหากเป็นมนุษย์คงไม่เป็นไร แต่เจ้าเป็นปีศาจจิ้งจอกที่ผ่านการบำเพ็ญเพียร การแสดงออกถึงแรงปรารถนาต่อเทพมู่ตงจะนำภัยพิบัติอันยิ่งใหญ่มาสู่เจ้า พูดไม่เข้าหูซูซูก็เลยลงไม้ลงมือ แต่นักพจน์ไม่อยากสู้ บอกถ้าเกิดเรื่องมาพบข้าได้ที่แม่น้ำปี้เสีย แค่ชื่อแม่น้ำก็ไม่น่าไปแล้วป้าวะ จากนั้นซูซูก็กลับมาหาน้องสาวทั้งสองคนที่บ้าน พวกนางเพิ่งย้ายมาอยู่ที่นี่ ซูซูเตือนน้องสาวทั้งสองให้ระวังจะโดนพวกปีศาจภาคแก่นแท้ไป เพราะเหลืออีกแค่ 36 วัน เราสามพี่น้องก็จะหลุดพ้นจากการเป็นปีศาจแล้ว ตอนนั้นเองป้าข้างบ้านก็แวะมาเยี่ยม เสือกเหลือเกิน ถามว่าอยู่กันกี่คน มีผู้ชายแอบไว้ในบ้านหรือเปล่า แต่ถ้าไม่มีก็ดีนะ จะได้ไม่ท้องก่อนแต่ง โอ้โห อีป้าปากหนาตบ งั้นพี่ไปก่อนนะ ไว้จะแวะมาเยี่ยมใหม่ แล้วเจ๊แกก็กลับเข้าบ้านบอกผัวว่า แวะไปเยี่ยมเพื่อนบ้านมา อ๋อ หมายถึงสามสาวนั่นน่ะเหรอ เดี๋ยวนะไอ้แก รู้ได้ยังไงว่าเพื่อนบ้านเป็นผู้หญิง จนเฮียแกต้องรีบคุกเข่าขอโทษ และทุกปัญหาก็จบได้ด้วยการง้อเมียที่บนเตียง ทางด้านของสามพี่น้องขณะกำลังบำเพ็ญเพียร ฟาฟาก็เห็นนิมิตพบชายหนุ่มนำดอกไม้มาให้ เป็นแบบที่เธอชอบซะด้วย แถมยังพลาดท่าล้มไปนัวเนียกันต่อ ทางด้านของน้องสาวคนเล็กเฟยเฟยก็เห็นแม่ทัพหนุ่มรูปหล่อขี่ม้าผ่านมา ซึ่งเขาได้แวะรับเธอขึ้นมาแหวนไปด้วยกันทำเอารูปปั้นปรมาจารย์คว่ำลงกับพื้น สงสัยท่านจะง่วง ในคืนนั้นฟาฟาก็ว้าวุ่นกระสับกระส่ายนอนไม่หลับ เดินออกมาก็เห็นน้องสาวกำลังแก้ผ้าเล่นสาวน้อยตกน้ำ เธอเลยตามลงไปสนุกด้วย เมื่อซูซูผ่านมาเห็นก็แบบบัดสีบัดเถลิง รีบกลับเข้าห้องไปทำสมาธิดีกว่าทว่านางเองก็แอบใจแตกคิดฟุ้งซ่าน จนรู้สึกผิดมาขอโทษปรมาจารย์ กระทั่งวันหนึ่งซูซูผ่านมาเห็นบัณฑิตหนุ่ม ถูกโจรป่าไล่ล่าหกล้มหมดสติ นางจึงยื่นมือเข้าช่วยขับไล่พวกมัน พอง้อหมิงฟื้นก็รีบขอโทษ เพราะหญิงชายไม่ควรสัมผัสใกล้ชิด ง้อหมิงเล่าว่าเขาเป็นบัณฑิตตั้งใจจะมาสอบคัดเลือก แต่เมื่อเช้าระหว่างกลับจากเมืองหลวง ดันพบกับพวกโจรเข้า หลังจากขอบคุณนางเขาก็ล้มลง เอ้ยเดินกลับบ้านไม่ไหว เพราะขาเจ็บ นางจึงช่วยพยุงพาเขากลับมาที่บ้าน อันแสนซอมซ่อลกไปหมด ขณะที่ง้อหมิงเข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้า นางก็ช่วยจัดเก็บบ้านเร็วจนเขาถึงกับตกใจ ซึ่งนางก็บอกว่าผู้หญิงเก่งงานบ้านงานเรือนเป็นปกติ และเมื่อรู้ว่าบัณฑิตหนุ่มอาศัยอยู่เพียงคนเดียว สู้ๆเลยอาสาจะช่วยส่งอาหารให้ ส่งฟรีแบบไม่ต้องใช้โค้ดส่วนลด เพื่อไม่ให้คุณต้องเสียเวลาในการอ่านตำรา ข้าจะเป็นคนส่งอาหารให้ทุกวันเอง ตอนแรกเขาก็ปฏิเสธ เพราะเกรงว่าหากคนอื่นรู้นางจะต้องเสื่อมเสีย แต่ซูซูก็ยืนยันบอกข้ายินดีช่วย หลังจากนั้นนางก็เริ่มเปลี่ยนไป หันมารักสวยรักงาม รีบออกจากบ้านแต่เช้า โดยบอกน้องๆว่าตั้งใจฝึกวิชานะ ส่วนพี่ขอไปแลดก่อน น้องเฟยเฟยสงสัยเลยแอบตามดูพี่สาว ซึ่งซูซูก็มาส่งไก่ทอด KFC อย่างกับฟู้ดแพนด้าชุดสีชมพูมาเลย พอพี่สาวกลับน้องสาวจึงแอบเข้ามาดูภายในบ้าน ส่องดูสักนิดจนเห็นง้อหมิงอาบน้ำโป๊อยู่ ต่างฝ่ายต่างก็ตกใจ เขาต่อว่านางอย่างหนักว่าไม่มีความละอายใจหน้าไม่อาย มาแอบดูผู้ชายอาบน้ำได้ไง เฟยเฟยเลยเสียใจวิ่งร้องไห้กลับบ้านมาฟ้องพี่สาว ฟาฟาก็เลยขึ้นคว้ากระบี่หมายจะเล่นงานบัณฑิตหนุ่ม ที่พูดจาทำร้ายจิตใจน้องรัก ไล่แทงอยู่นานก็ไม่โดนสักที จนง้อหมิงกระโดดเข้ากอดนัวเนีย เลยเถิดจนจบลงที่ออดออดจากกิ้งแกลดกัน แล้วฟาฟาก็บอกน้องสาวว่าไม่ต้องไปยุ่งกับเขาแล้วนะข้าจัดการฟันมันเรียบร้อยแล้วทำให้เฟยเฟยรู้สึกผิดและเป็นห่วง เพราะมันไม่ใช่ความผิดของเขา จึงรีบไปดูก็พบบาดแผลเต็มตัวไปหมด นางเลยอาสาจะช่วยทายาให้ทำแผลไปทำแผลมาสุดท้ายก็จบลงด้วยฉากสุดสยิวกิ้ว ในแบบที่แอดไม่สามารถเอามาลงได้เลยครับ หนังอะไรวะ ดูเพลินเพลินทำให้น้องเฟยเฟยนอนหลับยาวยันเย็นปลุกแทบไม่ตื่น และบ่นกับพี่สาวว่าเหนื่อยเหลือเกิน วันต่อมาสู้ๆแวะมาหาง้อหมิง ตั้งใจจะช่วยเก็บห้องให้ แต่ก็ดันพบปิ่นปักผมของผู้หญิง ตอนแรกง้อหมิงก็หลอกว่าข้าซื้อมาให้เจ้าน่ะ แน่นอนครับว่านางรู้ว่าโกหก ถามไปถามมาก็ได้รู้ว่ามันเป็นของเฟยเฟยหนักกว่านั้นคือบนตัวเต็มไปด้วยรอยลักของฟาฟาอีกคน มึงนี่มันพญาเทครัวชัดๆ ฟาดหมดไม่สนน้องใคร ทำเอาหน้ามืดคล้ายจะเป็นลม จนง้อหมิงต้องพานางมาพักที่เตียง ง้อหมิงบอกว่านางเป็นคนดีเกินไป จนเขาไม่อยากทำให้นางเสียหาย งั้นทำเหอะ กูอยากเป็นคนชั่ว ดีกว่าเป็นคนดีแล้วกินแห้ว จบลงที่นัวเนียกันยับยุยี่อีกเช่นเคย จากนั้นซู่ๆก็ถามน้องสาวทั้งสองคนว่ามีอะไรปิดบังพี่หรือเปล่า หลังจากเปิดอกคุยก็ได้รู้ว่าสรุปเรามีผัวคนเดียวกันหมด แล้วง้อหมิงก็เข้ามาบอกข้าอยู่นี่ ทั้งสามอยู่กันอย่างมีความสุข ใช้ชีวิตแบบสามหญิงหนึ่งชาย นัวกันยับเสียงดังลั่นไม่เกรงใจใคร เดือดร้อนถึงสามีข้างบ้านต้องมาแอบดู นั่นทำให้เจ๊เผือกไม่พอใจ เข้ามาต่อว่าพวกนางว่าสามหญิงหนึ่งชายไร้ศีลธรรมหน้าไม่อาย ฟาฟาก็บอกมึงเสือกอะไรด้วย ดีว่าสู้ๆห้ามเอาไว้ เนื่องจากพี่ใหญ่เริ่มตั้งสติได้ บอกน้องๆว่าที่เจ๊เผือกพูดมันก็ถูกนะ อีกไม่นานเราควรจะได้บรรลุ แต่เป็นเพราะกามารมณ์ทำให้พวกเราลุ่มหลง หากเราปล่อยให้มันครอบงำ เราอาจต้องกลับไปเป็นสัตว์ป่า สามสาวจึงตัดสินใจเข้าไปคุยกับง้อหมิง ขอให้เขากลับไปตั้งใจศึกษาเล่าเรียน อย่ากลับมาที่นี่อีก ซึ่งง้อหมิงก็เข้าใจ แต่ก่อนไปพวกเรามาทานผลไม้ด้วยกันก่อนนะทว่าผลของการกินนั้นกลับมีผลทำร้ายเจ๊เผือกข้างบ้าน หลังจากนั้นไม่กี่วันสามพี่น้องก็พบว่าตนเองสูญเสียแก่นพลังกำลังจะคืนร่างกลายเป็นสัตว์ ฟาฟาบอกว่าง้อหมิงเป็นมนุษย์ไม่น่าจะส่งผลกระทบขนาดนี้ แต่สู้ๆสงสัยว่าเขาอาจเป็นปีศาจมาหลอกดูดพลังของเราโดยใช้ปีกาจูสามพี่น้องเลยแอบมาดูที่บ้านทำให้ได้รู้ว่าความจริงง้อหมิงคือปีศาจมู่ตง น้องเฟยเฟยบอกว่าเราสู้มันไม่ได้ต้องรีบหนี แต่พี่ใหญ่บอกไม่มีประโยชน์ ยังไงมันก็หาเราพบอยู่ดี เจ้าสองคนกลับไปก่อน ข้าจะไปหานักพจน์ที่เขาปี้เสียเพื่อขอความช่วยเหลือ นักพจน์บอกว่านี่เป็นช่วงเวลาสำคัญที่เจ้าจะต้องผ่านมันไปให้ได้ พร้อมกับแนะนำวิธี จากนั้นสามพี่น้องก็ช่วยกันปั้นตุ๊กตาง้อหมิง พร้อมกับร่วมมือร่วมใจใส่กันแบบไม่ยั้ง แน่นอนครับว่ามันเดาได้ว่าเป็นฝีมือของพวกนาง จึงตามมาเอาเรื่องที่บ้าน สู้กันแบบแสงสีอลังการขาดอีกสองคนนี่มึงกลายเป็น Power Ranger เลยนะ แต่จู่ๆปีศาจมู่ตงก็กลายร่าง เป็นบัณฑิตหนุ่มจนเกือบเสียท่าเสียตัวอีกรอบ ดีว่านักพจน์ยื่นมือเข้าช่วย มู่ตงบอกว่านี่มันเรื่องของผัวเมีย อย่าเสือก นักพจน์เฒ่าเลยส่งมันไปนอนกับรากมะม่วง สำหรับสามสาวข้าจะอุปการะไว้เอง กูล้อเล่น แล้วหนังก็จบลง เบื่อไหมครับ เวลานั่งดู YouTube แบบชิลๆ ก็ดันมีโฆษณามาคั่นให้เสียอารมณ์ ผมแนะนำนี่เลยครับ YouTube Premium เพียง 69 บาทต่อเดือน จากปกติ 209 บาท ล็อกอินได้ทุกอุปกรณ์ ปิดจออยู่ก็ยังเล่นได้ โดยสามารถใช้อีเมลส่วนตัว และต่ออายุเมลเดิมได้ตลอด มีแอดมินคอยดูแลตลอดอายุการใช้งาน สมัครวันนี้แถมฟรี YouTube Music มูลค่า 129 บาท พิเศษเพียงบอกว่ามาจากช่องชีวิตติดหนัง ลุ้นรับ 50,000 บาททุกสิ้นเดือน เพียงสแกน QR Code บนหน้าจอหรือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สำหรับชื่อหนังแอดจะปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์นะครับ โดยส่วนตัวเมื่อดูจบ เรื่องนี้จัดเป็นหนังเกรด 3 ในยุค 90 ที่ดังมากๆ เนื้อหาสาระสำคัญแทบไม่มี เน้นแต่ฉากแอคชั่น ลุ้นระทึกฟันกันทั้งเรื่อง คือแบบว่าผมเป็นคนชอบดูหนังแอคชั่นนะครับ ใช่เหรอวะ แน่นอนครับว่า IMDb ให้คะแนนหนังเรื่องนี้ไว้ต่ำเตี้ยเลี่ยดิน แต่สำหรับสายหออือนอหืนไม่เอก แล้วล่ะก็คะแนนสูงใช่เล่น ซึ่งผมก็เน้นทำเอาฮานะครับ สุดท้ายหากคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัว ไปหาหนังแอคชั่นดูก่อน สวัสดีครับ